สารวัตรกำนันคือใครมีอำนาจหน้าที่อย่างไร สารวัตรกำนันถูกกำหนดไว้ในกฎหมายลักษณะปกครองท้องที่มาตรา สี่สิบสี่ โดยบอกว่าในหนึ่งตำบลให้มีสารวัตรกำนันสองคน เป็นผู้ช่วยและรับใช้สอยกำนัน โดยกำนันสามารถเลือกผู้ที่จะมาเป็นสารวัตรกำนันได้ตำบลละสองคน โดยความเห็นชอบของผู้ว่าราชการจังหวัด โดยอำนาจหน้าที่ของสารวัตรกำนันโดยหลักแล้วมีหน้าที่ช่วยเหลือและรับใช้สอยกำนัน ซึ่งมีข้อสังเกตและฎีกาที่น่าสนใจเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของสารวัตรกำนัน คือฎีกาที่ หนึ่งศูนย์สามเจ็ดทับสองพันห้าร้อยสาม บอกว่าสารวัตรกำนันมีหน้าที่ในการช่วยเหลือกำนันจับกุมผู้กระทำความผิด ดังนั้นเมื่อสารวัตรกำนันดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ในการจับกุมปราบปรามการกระทำความผิด แม้กำนันไม่ได้อยู่ด้วย อำนาจย่อมติดตัวสารวัตรกำนัน หากมีการต่อสู้ขัดขวางสารวัตรกำนันถือเป็นการต่อสู้ขัดขวางผู้ต้องช่วยเหลือเจ้าพนักงาน และหากมีการทำร้ายร่างกายสารวัตรกำนันจึงเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเก้าหก ซึ่งยังสอดคล้องกับระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพาอาวุธปืนของพนักงานฝ่ายปกครอง ซึ่งกำหนดให้สารวัตรกำนันในขณะปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย สามารถพกพาอาวุธปืนไปปฏิบัติหน้าที่ได้ โดยสรุปก็คือสารวัตรกำนันแม้ไม่มีกำนันอยู่ด้วยในเขตท้องที่ตำบล ย่อมมีอำนาจหน้าที่ในการจับกุมการกระทำความผิดอาญา